สวัสดีค่ะหวานหมูบายหมูหวานวันนี้นะคะพามาที่บ้านนักแต่งเพลงค่ะซึ่งตอนนี้เขากำลังมีผลงานเนี่ยโด่งดังมากๆในละครช่องสามนะคะในบรรดาของเทพบุตรจุฑาเทพทั้งหลายนะคะเขาก็คือคุณหนึ่งณรงค์วิทย์เตชะธนวัฒน์นั่นเองนะคะและก็ก่อนอื่นที่จะไปข้างในบ้าน เดี๋ยวหมูหวานว่าเราพาไปชิมอาหารกันก่อนดีกว่านะคะไปพบกับช่วงหมูหวานชวนชิม ช่วงหมูหวานชวนชิมตอนนี้นะคะหมูหวานหนีร้อนมาอยู่ที่ภูเก็ตอีกแล้วค่ะมาอยู่ที่โรงแรมศรีพันวาอุ้ยโรงแรมนี้เลิศหรูอลังการสวยงามน่าอยู่พักสบายมากๆเลยและตอนนี้หมูหวานก็อยู่ที่ห้องอาหาร BABA Soul Food แล้วก็อยู่กับเจ้าของโรงแรมและเจ้าของห้องอาหารแห่งนี้นะคะก็คือคุณประวานนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่หมูวานครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสบายดีเหรอคะ
สบายดีมากครับผมสบายดีมากครับ
พูดถึงห้องอาหารโซฟู้ดแห่งนี้เนี่ยสไตล์แบบอยากให้เป็นยังไงคะการตกแต่ง
ครับ เป็นเป็นสไตล์เอ่อชิโนโปรตุกีสนะฮะก็เป็นเอ่อเป็นเป็นลายดอกของ
ค่ะ
ของที่เขาเอ่อดีไซน์มาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วที่
อ่าฮะ
สมัยที่เมืองเมืองเอ่อมีคนจีนคนโปรตุกีสมาอยู่ที่ภูเก็ต
อ่าฮะ
เราก็เป็นเป็นสไตล์ภูเก็ตเลยครับจริงๆแล้วนะฮะ
เป็นสถาปัตยกรรมที่ดูแล้วอืมเป็นภูเก็ตแท้
ของภู เราดูว่ามันมันเกี่ยวกับภูเก็ตแท้เป็นเป็นเป็นชิโนโปรตุกีสครับผมครับผมผม
อืม แถมยังมีเก้าอี้โยกด้วย
นี่ก็วิโยกฮะ
ทำไมถึงเป็นเก้าอี้โยก
เพราะมันเป็นเป็น signature ของที่ศรีพันวาทุกที่เนี่ยจะเอิ่มจะเน้นเก้าอี้โยกจะ
อ่าฮะ อือฮึ
เอาให้มากที่สุด
อืม
พี่นี่พี่นี่ไปครับ
เป็นเป็นเพราะว่า baby หิวแล้วนะแล้วก็
เป็นเป็นหิวแล้วครับเขา
<laughs> ท่าทางจะต้องรีบคุยกันแล้วล่ะนะคะจะได้ชิมสักทีนะคะ
ครับ <laughs> ใช่ฮะ ครับ
ก็คือคอนเซปต์ของโซฟู้ดอันโด่งดังไปถึงกรุงเทพจนหมูหวานเนี่ยต้องตามมาชิมเลยเนี่ยก็คือเป็นอาหารไทยใช่ไหมคะ
ครับ อาหารไทยอาหารไทยบ้านๆอาหารไทยบ้านๆทำมาจากวิญญาณกับจิตใจครับผมฮะครับเป็นคำโบราณ
อืม อืม มา จากจิตใจและวิญญาณของคุณปาวานเลยทีเดียวเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ กับกับของหลายๆคนเพราะเพราะสูตรเราเนี่ยก็เอามาจากเอาเอามาจากหลายคนเอามาจากเอิ่ม แม่ครัวของคุณยายบ้างเอามาจากเอ่อป้ากุหลาบเนี่ยได้สูตรป้ากุหลาบเขาสอนสูตรผมมาเยอะมากเลยใช่ครับผม
อือฮึ ซึ่งป้ากุหลาบเนี่ยเป็นเจ้าของร้านระยะ
ระยาครับผมใช่ครับเป็นร้านโปรด
ชื่อดังนะคะ อ่าร้านโปรดของเขาค่ะ
<laughs> เป็นแม่บุญธรรมผมที่ภูเก็ตครับผมใช่
อืมกันนะคะก็โปรโมทให้ตลอดเวลา
<laughs> เป็นแม่ยกให้ผมผมผม
อ่า นะคะก็ได้วิชามาหลายอันนะคะทีนี้คอนเซปต์ของอาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารไทยพื้นเมืองทั้งภูเก็ต
<laughs> ครับ ครับผมเขาสอนมาใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็สูตรของคุณยายคุณประวานด้วย
คุณยายแล้วก็ที่บ้านทุกคนมารวมกัน
อ่าฮะ
บ้านบ้านบ้านของบ้านของแม่ครัวที่นี่ด้วย
อืม
ใครชอบอะไรก็จะมาทำที่นี่ใช่ครับ
อืม เหมือนกับว่าอุ้ยอันนี้เด็ดดึงมาจากคนนั้นค่นนี้อย่างเช่นไปชิมป้ากุหลาบเด็ดก็ดึงมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ใช่ครับผมฮะ หาใช่ก็ดึงพระกุหลาบนี่สอนสอนมาสักสี่ห้าเมนูอะครับผมฮะ <laughs> สูตรเขาใช่ครับผม
อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้นเราเริ่มเลยดีกว่านะคะอันนี้เนี่ยเรียกว่าข้าวตังกุ้งพิโรธใช่ไหม
ครับผม กุ้งพิโรใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็มีกุ้งสองอย่างก็คืออันหนึงเนี่ยเป็นผัดกับแกงเครื่องแกงเขียวหวานนะครับผมอีกอันหนึงผัดเต้าเจี้ยวกับกับใส่กะทินะฮะแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนล้นล้นกุ้งอะครับผมฮะฮะมีมีทั้งสองอย่างกินกับเหมือนข้าวตังหน้าตั้งแต่ว่าเป็นเป็นกุ้งครับผมใช่ครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีการทานกันแล้วก็ ถามว่าใครชอบแบบไหน
ฮะ
ชอบหล่นหรือว่าชอบแกงเขียวหวานนะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ชอบแบบไหน
ซึ่งหมูหวานเลือกไม่ถูกค่ะ
อ๋อดีครับต้องชอบต้องชอบหมดอาหาร
ชอบทั้งสองอัน เป็นคนหลายใจอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ดีครับดีครับดีครับผมฮะ
<laughs> อันนี้มาจากบ้านไหน
กับอาหารได้แต่กับกับคนไม่ได้นะครับเนี่ย
<laughs> อาหารได้นะ อ่ะอันนี้เนี่ยมาจากบ้านไหนคะเนี่ย
อันนี้มาจากเอ่อแม่ครัวจากจากแม่ครัวที่นี่ครับผมพี่จิตรกับพี่บุ๋มฮะอันนี้ครับใช่ครับ
อืม อืม ค่ะ มาแล้วอย่าลืมนะคะ ต้องชิมเลยนะคะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยโน่นเลยเต้าหู้
ครับ อ๋อเต้าหู้เต้าหู้กับเอ่อเห็ดหอมทอดทอดใบมะกรูด
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นของว่างเหมือนกันของกินกับกินกับเบียร์กินกับวิสกี้อย่างเงี้ยอร่อยใช่ครับครับแต่อันเนี้ยเราเราคุยคุยกันเนี่ยบอกว่าจะเอาหมูหมูทอดใบมะกรูดดีหรือเปล่าหมูสามชั้นเนี้ยเรามีหมูหมูเยอะแล้วก็ต้องหาอาหารให้ให้แบบแฟร์ๆกับคนที่ไม่ทานหมูไม่ทานเนื้อหน่อยใช่ไหมฮะก็เลยก็เลยืเอานี้ออกออกมาเป็นอันเนี้ยครับผมครับ
อ่านะ อือฮึ ค่ะ อ ม ค่ะ ก็เหมาะกับคนที่เป็น vegetarian
vegetarian ใช่ครับผมฮะคนที่
เหมือนกัน นะคะเต้าหู้อ่อนเนี่ยอ่อนๆนะคะ
มังสวิรัตินิดนึง
แล้วก็ทอดมาร้อนๆกรอบนอกนุ่มใน
ฮะ เราใช้เราใช้เต้าหู้ญี่ปุ่นอันนี้ใช้เต้าหู้ญี่ปุ่นใช่ครับ
อืม ค่ะ เห็ดหอมนี่ก็ไปชุบแป้งทอด
ใช่ครับผมฮะเป็นไปโรยแป้งไปคลุกเป็นแบบจุ่มกันนะฮะแบบคลุกๆนิดนึงให้มันทอดแล้วกรอบๆใช่ครับผมครับ
หอมกรอบ อืม ค่ะคุณประวานนี่เขาทำกับข้าวเก่งนะคะ คุณผู้ชม
<laughs> อาหารอาหารไทยไม่ไม่ให้เก่งเท่าไหร่ครับแต่อาหารไทยชอบชอบทานฮะอาหารไทยที่ผัดมั่วๆได้ผัดผัดกะเพราผัดฉ่าอะไรผัดได้แต่ถ้าเกิดมาตำเครื่องแกงเองอะ
อืม อืม อ่าก็ก็อยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็กจะเก่งอาหารไทยได้ยังไง
ไม่รอดครับผมไม่รอด <laughs> ครับ
ต้องอยู่เมืองไทยตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
อันนี้ก็เลยเก่งอาหารฝรั่ง
ก็อาหารไทยมันยากเพราะมัน เครื่องแกงเยอะเพราะถ้าเกิดอาหารไทยทำจริงๆมันต้องตำเครื่องแกงเองนะฮะ
อืม ใช่
อันนั้นการตำเครื่องแกงนี่ผมว่าเป็นอะไรที่ยากสุดแล้ว
อ่าอาหารไทยนี่
คือให้ให้ผัดเอาใบกะเพราพริกเอากระเทียมอะไรมารวมๆกันแล้วแล้วก็พริกพริกไทยอ่อนแล้วใส่น้ำปลาใส่เนี่ยโอเคอันนั้นอันนั้นเอาอยู่หรือว่าถ้าเกิดมีเครื่องแกงแล้วแล้วมาทำแกงก็ทำได้แต่ตำตำเครื่องแกงเองนี่ไม่รอด
อืมอืม อืม อืมอืมอืม แต่เรื่องของเรื่องคือขี้เกียจตำนั่นเองมั้ง
พี่เก็บตำไม่เป็นครับตำไม่เป็นเพราะไม่รู้แล้วว่ามีอะไรอยู่บ้างมันมันเยอะจริงๆฮะแล้วมัน <laughs> ตำเยอะ
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ นะ ก็เมนูที่คุณประวานชอบมากๆมากๆเลยเนี่ย
ฮะ
ก็คือ
ทุกอันเลยครับ
<laughs> แลมผัดชา
ร้านผัดชาครับร้านผัดชาชอบมากครับก็เป็น
ใช่ไหม ทำไมถึงชอบคะ
เพราะที่อื่นเขาไม่เคยมีร้านผัดชากันก็เลยผมชอบทานทานเนื้อแกะมากก็เลยเพราะเนื้อแกะแบบติดมันนะฮะ
อืม ค่ะ
<laughs> แล้วก็เลย
อืมอืมอืม
ชอบแกะทอดกระเทียมชอบอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เลยเอาเอาเอาผัดชาหน่อยปลาต๊อบอะครับเขาสอนสอนผมผัดชาเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องใส่ใส่พริกแกงเขียวหวานด้วย
อ
อ่าวันนั้นเขามาผัดให้ดูเนี่ย
ืม ผัดฉาทั่วไปแต่ว่าจะอร่อยพิเศษก็คือใส่พริกแกง
ใส่พริกแกงพริกแกงอ่าพริกแกงเขียวหวานนิดหน่อย
อ่า แล้วทำไมต้องไม่ใส่ใบมะกรูดด้วยล่ะคะ <laughs> อันนี้ส่วนตัวนิดนึงนะคะ
เพราะตัวเองไม่ชอบครับผม <laughs> เพราะตัวเองไม่ชอบไม่มีอะไรเลยแต่อันนี้ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
ก็คือผัดฉ่าไม่ใส่ใบมะกรูดหมูหวานแอบได้ยินว่าสั่งอย่างนั้นนะคะ
ฮะ ฮะ ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าตัวเองไม่ชอบใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบ
<laughs> ใช่ครับ
น้ำพริกกุ้งเสียบนี่กุ้งเสียบกรอบ
กรอบมากกุ้งเสียบมันมันทำเองที่นี่ครับผมใช่ครับฮะ
มากๆอืมเพราะว่ามาภูเก็ตเนี่ย ที่นี่เขากุ้งเสียบเนี่ยไม่พลาด
ฮะนี่กุ้งเสียบตรงนี้ จากเจ้านี่ตัวตัวใหญ่มากฮะตัวใหญ่ฮะ
อืมอืม เสียบตัวไหนอร่อยตัวนั้นเลยทีเดียว
นะฮะเสียบทุกอะไรอะไรทุกตัว
<laughs> นะใช่ไหมคะแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยถ้ามาที่นี่เนี่ยก็คือแกงปูใบชะพลู
นะฮะ ครับผม แกงปูแกงปูปู
กับหมี่
ครับผมใช่ครับ
อ่า
ก็อันนี้ก็ป้ากุหลาบเอ่อ
ที่ไปขโมยสูตรมาเอาเหรอ
มันเป็นบุญคุณไม่ได้ขโมยป้ากุหลาบ ป้ากุหลาบมาสอนเลยแล้วก็บางทีลืมก็โทรถามป้ากุหลาบป้ากุหลาบทำยังไงเพราะเพราะบางทีคนชอบบางคนเอ่อเอ่อชอบกินป้าร้านป้ากุหลาบมากแขกผม
อ๋ อ
return มา คนที่คนที่สิบอะไรเงี้ยบางทีร้านป้าเขาเต็มหรือว่า
อือฮึ ค่ะ
มีเวลาสองวันขี้เกียจออกไปข้างนอก
อืม
ผมก็เลยต้องต้องซื้อเข้ามาหรือว่าโทรหาป้าว่าป้าช่วยทำนะ step by step ป้าเขาสอนทำเลยนะฮะป้าก็เลยสอนืมาหลายหลายรอบจน
อ ม ทำรสจัดกว่าป้านะเพราะว่าหมูหวานเคยไปชิมของป้ามาละ
คน รู้จักกันนิดหน่อยฮะรู้จักฮะ ฮะใช่ครับ
ป้าจะรสอ่อนละมุนกว่านี้แต่นี่จัดจ้านมาก
ฮะ ป้าเขา ป้าเขาจะอ่อนโยนกว่าเยอะฮะเนียนเขาจะเนียนกว่าเยอะเลย
แต่ชอบชอบรสนี้ก็อร่อยนะคะ
นี่ฮะ ครับผมฮะ
อืมก็ทานกับหมี่
นี่ใช่ครับผมครับ
เข้ากันมากๆอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ป้าเขาสอนมานะ
ครับ สอนมาก็คือหมูห้อง
หมูห้อง
หมูห้องหรือหมูฮ้องหมูฮ้องฮะ
หมูฮ้องหมูค้องอะไรก็แล้วแต่นะเป็นคล้ายๆหมูพะโล้
ใช่ครับ ก็คือหมูหมูพะโล้อะแต่คั่วนานกว่าแล้วแล้วก็แล้วก็หมักหมักหมูก็หมูพะโล้เขาจะเอ่อเอาหมูเอาหมูแบบหมูสามชั้นใส่ต้มไปเลยทีนี้เขาจะหมัก
อ่าฮะ
ที่เขาที่เขาบอกว่าหมักสองชั่วโมงก่อนหมักหมักหมักเอ่อเครื่องแกงพะโล้
อือฮึ
เอ่อเครื่องพะโล้แล้วก็ใส่น้ำตาลสามอย่างมีน้ำอะไรน้ำตาล
ทรายน้ำตาลทรายแดง
ทรายน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลอ้อยสามอย่าง
แล้วแล้วน้ำตาลมันไม่ใช่ทำจากอ้อยเหรอพี่
พอแล้วมีสามอัน น้ำตาลอ้อย
<laughs> น้ำตาลอ้อยคืออันไหนผมยังไม่รู้เรื่องเลย
น้ำตาลที่ทำมาจากอ้อยค่ะ
แต่น้ำตาลขาวทำจากอ้อยเปล่าพี่
ก็ทำจากอ้อยเหมือนกันแต่มันฟอกขาวว้าย
<laughs> ไม่รู้ อ๋อข้อขาว <laughs> มั่วอะไรมาก็
<laughs> อะไรประมาณนี้นะคะก็คือต้องใส่สามอย่างนี้
ครับ ครับผมแต่เราประยุกต์หน่อยเราอันนี้เราใส่เห็ดหอมไปด้วยนะฮะใส่เห็ดหอมไปด้วย
อืม นะคะ
ใช่ครับผม
สีสันดูแล้วเนี่ย
ฮะ
น่ารับประทานจริงๆเลยนะคะเออแล้วก็มีขนมหวานอีกด้วย
ฮะ ขนมหวานมีข้าวเม่า
ค่ะ
ข้าวเม่าอะไรฮะข้าวเม่าข้าวเม่าไส้มะพร้าวกวน
จะหอมมะพร้าวมากๆนะคะ
หอมฮะก็มีนี่นะข้าวเม่านะเหมือนเหมือนซีเรียลเหมือนเหมือน
แล้วก็ข้าวมัน ข้าวเม่าก็กรอบมากๆแล้วเวลารับประทานเนี่ยจะต้องเทนมอุ่นๆ
ครับผม ใช่ครับผม
ใส่ลงไป
อร่อย
โอ้โห
คืออันนี้อาหาร diet ฮะพี่หมูหวานคงไม่ชอบนะอาหาร diet เนี่ยฮะ
<laughs> แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่มาแล้วอย่าพลาดเลยเมนูหวานนี้เขาเรียกว่าไอศครีมกะทิทับทิมกรอบใช่ไหม
ทับทิมกรอบฮะเขาเป็นทับทิมกรอบใส่ไอไอติมกะทิ
ไอศครีมอ่าอ่า
ใช่แล้วก็มีมีขนุนนิดหนึ่งขนุนเชื่อมนิดหนึ่งครับผมฮะ
อืมแล้วนอกจากนี้นะคะที่นี่เนี่ยเขามีไอศครีม homemade หลายอย่างเลยใช่ไหม
โอ้ หลายอย่างมากมีมีไอติมกับเฉาก๊วยด้วย
อ่าฮะ
มีแบบเอออะไรเออมะนาวกับโหระพา
โอ้โห
มี passion fruit เสาวรสใช่ไหมฮะแต่แต่ที่เนี่ยถ้าเกิดเออ
อือฮึใช่
มาที่อีกอีกอีกร้านเนี่ยต้องกินอะไรไอติมมะนาวกับโหระพา
อ่าฮะ
แล้วก็ราดสาเกโหอร่อยมากครับสดชื่นสดชื่นนะตื่นเลยครับตื่นเลย
โอ้โห ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเย็นนี้หมูหวานต้องจัดซะหน่อย <laughs>
ก็ต้องชิมฮะต้องชิมต้องชิมฮะราดสาเกสักช็อตหนึ่งอะฮะฮะเป็นของหวาน
อือฮึ ค่ะถ้าสมมุติว่าอยากจะมาชิมอาหารที่ห้อง Soul Food แห่งนี้เนี่ย
ครับ
เปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันครับผมทุกวันครับผมไม่มีวันหยุดเพราะฮะ
ฮะ ไม่ได้พักที่นี่ก็
เจ็ดวัน
walk in เข้ามา
ได้ครับไม่มีปัญหาก็มาไปไปเที่ยว
จับจองได้
The Nest ก่อนแล้วก็มาไปที่นี่ต่อก็ได้ครับใช่ครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงยาวเลยครับผม
<laughs> ห้าโมงเย็นถึงยาวเลย
ใช่ครับยาวก็
ถ้าสมมุติว่าจะจองเนี่ยต้องเบอร์อะไรคะ
เบอร์ศูนย์เจ็ดหกสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ครับใช่ครับ
เอาละค่ะไม่รอช้าดีกว่านะคะเดี๋ยวอาหารจะชืดไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณปาวานก่อนขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับเป็นเกียรติที่แวะมาครับพี่หมูหวานครับฮะสวัสดีครับ
นะคะแล้วช่วงต่อไปนะคะอย่าลืมไปติดตามชมช่วงหมูหวานชวนคุยแล้วก็หมูหวานชวนคุกค่ะ และตอนนี้นะคะหมูหวานก็มานั่งอยู่กับเจ้าของบ้านนะคะคุณหนึ่งณรงค์วิทย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหทำไมบ้านของคุณหนึ่งถึงน่ารักอย่างนี้ยคะ
ก็จริงๆแล้วเราก็เป็นคนชอบแต่งบ้านอยู่แล้วนะฮะชอบซื้อหนังสือมาอ่านชอบแบบเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเข้าไปในตามเว็บแล้วก็ดูว่าแบบไหนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ พูดถึงเรื่องของงานการของคุณหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็แบบเป็นที่ทราบกันว่าเป็นนักแต่งเพลง ฝีมือแบบว่า ไม่ใช่ธรรมดา อืม
อืม <laughs> ผมเรียนนิเทศนะครับเรียนโฆษณา
เรียนมาทางด้านไหนนะคะ อือฮึ อืม
ไม่เกี่ยวเลยจะว่าไปแล้วเนี่ยครับก็ไม่ได้เกี่ยวแต่โอเคมันอาจจะมีแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆที่แบบว่า
อืม
เอ่อเราเอามาใช้ได้โดยไม่แบบไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยอย่างเราเรียนโฆษณาเขาก็สอนแบบการเวลาเราคิดหนังโฆษณาเวลาคิดคอนเซปต์อะไรเงี้ยครับ
อืม อือฮึ อืม
มันก็ก็ดัดแปลงเอามาใช้โดยไม่รู้ตัวแต่อาศัยที่ว่าตัวเองเป็นคนที่แบบตอนเด็กๆเนี่ยชอบฟังเพลงเพราะเป็นเด็กโรงเรียนประจำใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ
ก็คือแบบเหงาๆบางทีบางบางสัปดาห์พ่อแม่ไม่มารับ เราก็ต้องมี
อืม
Sound About สมัยก่อน <laughs> สมัยก่อนเป็น Sound About
<laughs> ไม่เป็นไรมีเหมือนกัน <laughs> อือฮึอืมอืม
มันเป็นเทปคาสเซ็ตใช่ไหมสมัยก่อนอ่ะรุ่นนั้นเราก็ฟัง
แล้วฟังยังไงฟังไปฟังมากลายเป็นนักแต่งเพลง
คือตอนตอนเด็กๆมันจะเหมือนแบบว่า ผมโตมากับรุ่น เอ็กซ์ วาย แซด นะ
อืม
อืมเอาไปเผา
เอาไปเผา
เอาไปเผา <laughs> เออเรายังเคยคิดตอนเด็กๆเคยแบบ
<laughs> ดีดกีตาร์มันเลย
เคยไหมฮะเคยเคยเปิดคอนเสิร์ต <laughs> ตอนเด็กๆใช่ครับจะให้ให้เอาไฟฉาย
เปิดประจำค่ะ อือฮึ
แล้วก็ให้น้องเนี่ยเราก็เอากระดาษแก้วใช่ไหมสีสีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็ทำเหมือนเหมือนไฟคอนเสิร์ตไง
อือฮึ อืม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 
เราก็มาส่องเรา
นี่เล่นแบบ
ใช่แล้วเราก็แบบเล่นเล่นเหมือนเหมือนเล่นคอนเสิร์ตนะครับตอนเด็กๆมันก็มันก็เป็นความฝันของของเด็กๆนะครับแล้วก็แบบว่า
คอนเสิร์ตไอ้นี่เลย อือฮึ อือฮึ
มันอาจจะแบบเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่แถวตอนประมาณนั้นก็ได้แล้วรู้สึกว่าเออเราชอบเพลงเรามีความสุขที่แบบได้ ได้ได้ร้องได้ฟัง
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม แล้วก็มาแต่งจริงๆจังๆเป็นเพลงเนี่ย
แต่งจริงๆจังๆมันก็พอตอนเริ่มเป็นวัยรุ่น
อืม
ก็เรียนนิเทศเนี่ยครับประมาณปีสองที่มหาลัยกรุงเทพนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเออตอนสมัยเรียนนิเทศเขาต้องฮิตทำกิจกรรมกัน
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมใครทำกิจกรรมเท่มากเลยแต่เรารู้สึกอืม
อืมอืม
แต่เราอยากทำกิจกรรมนอกนอกนอกมหาลัย
อือฮึ
เราก็มาคิดว่าสมัยก่อนเราก็แบบชอบเปิดดูปกปกเทปคอยดูเครดิตว่ามีใครเป็นแบบเป็นนักแต่งเพลงบ้างก็มีนักแต่งเพลงที่เราชื่นชอบอย่างอย่าง
อืม
อย่างพี่ดี้นิติพงศ์พี่นิ่มสีฟ้าเรารู้สึกว่า
อืมอือฮึ
เฮ้ยเราก็อยากเป็นแบบพี่เขาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
โดยฮะโดยโดยไม่รู้ตัวหรอกว่า เราจะทำได้หรือหรือหรือไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นความฝันแล้วก็สักวันหนึ่งฉันต้องมีชื่อชื่อในในปกอย่างพี่ๆเขาบ้างครับ
อือฮึ อืม อืม
ก็เลยเดินไปสมัยก่อนเนี่ยคือจะมีกลุ่มบัตเตอร์ฟลาย
อือฮึ
ที่ตรงสุขุมวิทสิบเอ็ดนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นมีตรงนั้นเป็นห้องอัดด้วยแล้วก็มีกลุ่มที่พี่ๆโปรดิวเซอร์ เหล่านี้เขาไปไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าอืม อยากจะ ไปหาพี่เขาอะก็เดินดุยๆไปแต่งชุดนักศึกษาไปขอครับ
อืมอืม
เขาก็ให้โอกาส
ใจกล้านะได้ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> จริงๆจะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะรู้สึกว่าเราเราไม่มีอะไรจะเสียนี่ถูกป่ะคืออย่างมากอะ
อืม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  ไม่ได้ก็ไม่ได้สิได้ก็ดีอะไรอย่างนี้
อย่างมากเขาอย่างมากเขาก็ไม่ให้ใช่ไหมอย่างมากเขาก็ไล่กลับเราก็ไม่รู้จักกันอีกถูกป่ะก็เจอกันแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ก็คือคือเป็นเป็นความความกล้าสมัยเด็กๆที่ทำให้รู้สึกว่าได้เจอโอกาส
ค่ะ อืม
โอกาสครั้งยิ่งใหญ่เลย
อ่าฮะ
ก็เลยไปเจอแบบพี่พี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่พี่จีรพันธ์อังสวานนท์นะครับก็แล้วก็ได้ได้แต่งชุดแรกคือออโตบานชุดที่หนึ่ง
อืม อืมไปถึงก็ได้แต่งเลย
เขาก็ให้ demo มาลอง
อือฮึ
เราเราก็
เป็นเนื้อเลยเป็นเนื้อ
ยังครับเป็นเป็นแบบมีแต่ทำนองมีเมโลดี้มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เราก็กลับมาเขียนที่บ้านเราก็โดยที่แบบไม่มีใครสอนแต่งจากแต่งจากการที่เราฟังเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เราเราก็จินตนาการอ่ะจินอ่ะจินของเราเองว่า
อืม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 
ฉันต้องเพลงของฉันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมโดยฟังจากเมโลดี้แล้วก็ใส่เนื้อลงไป
ใช่ ใช่ครับ
อืม
บังเอิญไปเดินแล้วเจอเพื่อน
อ
นะครับเพื่อืนคนหนึ่งก็บอกรู้ไหมเนี่ยที่บริษัทเทปแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าวเขาตามตัวอยู่
ม อื
บอกอ้าวเหรอ
ม
แบบเขาเขาเคยเห็นเครดิตเราบ้างพอแล้วเขาก็อยากได้นักแต่งเพลงที่ขึ้นรุ่นขึ้นขึ้นขึ้นลูกใหม่
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยบอก <coughs> แต่ในใจตอนนั้นคือแบบฉันไม่เคยฟังเพลงทางนี้เลยนะ
<laughs>
<coughs> ฉันแต่งไม่เป็นนะแนวแนวนั้นน่ะลูกกวาดลูกกวาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
เออ อืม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  อืมอืมอืม
แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเพราะรู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยเป็นก้าวแรกสำหรับการที่มา เป็นอาชีพอะ
อืม
ก็เลยยอม
มีโอกาสแล้วอ่า
ก็เลยยอมก็ต้องขอขอบคุณ ที่นั่นนะครับที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบโรงเรียน
อือฮึ อืม
บ่มบ่มเพาะเราอะ
อืม
ให้เราแต่งเพลงเก่งขึ้นแล้วก็มีโอกาสพอดีก็ทางทางเพื่อนที่ที่อยู่ที่ จี เอ็ม เอ็ม นะครับก็
อือฮึ
โทรมาชวน
อืม
ก็รีบทลาเลยอะ
ค่ะ
ถลาเลย
ถือว่าป๊อปแคลรี่บาบาเนี่ยแจ้งเกิดเพราะคุณใช่ไหมฮะ
ฮะ จริงๆ ผมก็แค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วการที่น้องเขาประสบความสำเร็จก็ส่วนหนึ่งมาจากตัวเขาด้วยผมก็เป็นแค่เป็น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 แรงผลักดันเล็กๆเท่านั้นเองเพลงไหนคนที่ไม่เข้าตาใช่ไหมครับ
อือฮึ อืม แต่เพลงนั้นมันเพราะมากเลยนะอืม อือฮะ
ก็ก็จะว่าไปเป็นเป็นเป็นเพลงที่เราเราแต่งเพื่อป๊อปเลยแล้วรู้สึกวันนั้นเนี่ยคือเหมือนเขาก็เป็นคนที่ไม่เข้าตาจริงในในในสายตา
อืม อือฮึ
คนทั่วไปหรือแม้แต่แบบสื่อเองก็ตามก็แบบตอนนั้นคือที่เราออกอัลบั้ม
<laughs> อืมอืม
Sleepless ด้วยกันก็เหมือนกับว่าคือทุกคนก็จะไม่ค่อยให้ความสนใจเขาเท่าไหร่แล้วก็เราเป็นพี่เราก็มองเห็นอยู่ว่าน้องเราแบบเนาะต้องช่วยละต้องช่วยมันละ
อือฮึ อืม ในที่สุดตอนนี้ป๊อปก็เป็นคนที่เข้าตาไปเรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยก็มีผลงานที่แบบว่า
ครับ
กำลังโด่งดังในละครช่องสามด้วย
ครับ ก็ซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
นะคะ อ่าฮะ
นะครับก็อยากจะบอกว่าเป็นเป็นงานชิ้นที่หินที่สุด
อืม
ยากที่สุดตั้งแต่เคยทำมานะครับตอนนั้นที่ก่อนหน้านี้เราเคยทำซีรีส์สีหัวใจของขุนเขาอะ
อือฮึ อือฮึ
อันนั้นก็เรียกว่ายากแล้วนะ
อืมอืม
อันนี้ยากกว่าเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นละครแบบยุค สองพันห้าร้อยอ่ะ
อืม
คือยุคนั้นเรายังไม่เกิดเลยเราก็ไม่รู้เอ๊ะเพลงมันจะแค่เป็นแบบป๊อปเฉยๆไม่ได้อ่ะ
อืมอืม อืมอืม
มันต้องใส่ยุคสมัยเข้าไปในเพลง
อืม
ไปศึกษาหาข้อมูลว่าเฮ้ยยุคนั้นเนี่ยเขาฟังดนตรีแนวอะไรนะเครื่องดนตรีเขาใช้อะไรบ้าง
อืม
เราก็ดูเราก็เหมือนกับกลับไปเรียนหนังสืออีกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับศึกืษารวมไปถึงวิธีการการใช้ภาษา
อ ม อืม
ต้องคอยสะกดจิตตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าสมมติว่า อย่างสมมติว่าคำว่าแคร์เงี้ยสมัยก่อนอาจจะยังไม่มีใช่ไหมมันเป็นคำ
<laughs> ไม่มี
ภาษา
I don't care อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น มันเป็นคำแบบ ของภาษาอังกฤษมาแล้วก็
อืมอืม
ใช้กันจนเดี๋ยวนี้จนเหมือนเรารู้สึกว่ามันเป็นภาษาไทยไปแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมครับเราต้องคอยพยายามว่าเอ้ยดูแบบที่ณรงค์วิทย์ไม่เคยใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางเพลงเพลงยอมก็มีเพลงแบบไม่เว้นวายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีมีคำพวกนี้นิดๆหน่อยๆให้มันพอแบบพอมีสีสันในเพลงนะครับ
อืมอืม อืมอืมอืม ก็ไม่รู้เลยนะถ้าไม่มาคุยนะคะว่า พอเราดูละครแล้วก็เอ่อฟังเพลงเพราะๆเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้เลยว่าคนแต่งเนี่ยคิดมากขนาดนั้นเลยนะคะ
คิดมากครับคิดมากคือแต่แต่คนคนฟังเขาไม่รู้หรอกในในช่วงเวลานั้นเนี่ยนอกจากจุฑาเทพนะเราก็มีโปรเจกต์
เออ อืม
เอ่อที่เป็นสามทหารเสือสาว
อืม
พ่วงอยู่ด้วยอ่ะ
อืม
กลายเป็นแบบแปดเรื่องอ่ะตีกันอยู่ในหัวเราก็ต้องแบบพยายามแยกโหมดตัวเองอยู่เหมือนกันแต่ก็ยอมรับว่าตอนนั้นก็ผ่านช่วงเวลาที่แบบ
<laughs> อ่าอ่า
ยากแล้วก็หินที่สุดมาแล้วครับ
อืมแล้ว Sleepless Society นี่จะมีอีกไหม
มีครับมี
ตอนนี้ใช่ไหม
เริ่มทำสี่อยู่หลายๆคนก็งอแงแล้วแฟนเพลงก็งอแงคิดถึง
อืม
Sleepless แล้วครับผมก็โอืเค
อ ม
ก็ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มสะสมแต่งเพลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว Sleepless Society มันเป็นงานที่ต้องพิถีพิถัน
อืม
นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างมัน Sleepless นะคือเป็นงานที่ออกมาจากตัวเรา
อืมอืม
ล้วนๆเลยครับ
อืมอืมนอกจากจะเป็นนักแต่งเพลงนักแต่งบ้านนะคะ
ครับ
เอาเวลาที่ไหนไปทำกับข้าวคะได้ข่าวว่าทำกับข้าวก็เก่งด้วยนะ
จริงๆทำกับข้าวเนี่ย เมื่อก่อนไม่ไม่ไม่ค่อยเมื่อก่อนซื้อกินตลอดเลย
อือฮึ
พอหลังๆรู้สึกพอจะเริ่มย้ายมาอยู่บ้านนี้เราเริ่มมีการทำครัว
อืม
แล้วก็ไปซื้อ
อืม
อุปกรณ์ทำครัวแล้วเออเรียกเอาเตาแก๊สมาติดซิเรื่องนี้พอรู้สึกว่าพอมันเริ่มมันเริ่มเยอะใช่ไหม
อืมอืม
เริ่มเยอะเฮ้ยเราจะซื้อมาเตามาเพื่อ
อื
อ่าเริ่มจากไข่เจียวก่อนง่ายๆ
ม <laughs> basic ค่ะ basic
<laughs> เบสิกมันก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมไข่เจียวตอนนี้พัฒนาเป็นผัดไทยแล้ว
อ่าฮะ โอ้โห
<laughs> เริ่มแบบเริ่มเป็นผัดไทยแล้วครับแล้วก็แล้วอย่างอาหารที่แบบชอบตัวเองชอบมากๆคือส้มตำ
ผัดไทยเลยนะ อืมถ้าอย่างนั้นวันนี้หมูหวานจะได้กินไหมเนี่ย
ได้กินแน่นอนครับแล้วก็เราก็เริ่มแบบสูตรใหม่ด้วย
อ้าวสูตรใหม่อีก
คือแบบคุณหมูหวาน <laughs> ไม่ใช่ก็คือว่าไหนๆคือแบบ
<laughs> เอาสูตรที่อร่อยอยู่แล้วไม่ได้เหรอ
เรามาเจอกันใช่ไหม
อ่าฮะ
เจอทำทำให้หมูหวานกินเนี่ยมันต้องมีอะไรที่พิเศษ
นี่
ใช่ไหมจะเป็นส้มตำธรรมดาไก่กาไม่ได้
อือฮึ บ้านๆไม่ได้ โอเค
<laughs> มันมันเกิดจากการทดลองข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 องผมเองอะแล้วรู้สึกเฮ้ยมันน่าจะใส่ไอ้นี่ได้เนาะสองอย่างเนี้ย
<laughs> ค่ะ อืม ไอ้นี่คืออะไรคะ
กล้วยกล้วยตาก
กล้วยตากอือฮึ
กล้วยตากที่มันกล้วยกล้วยตากแล้วมันหวานหวานมีน้ำน้ำผึ้งอะครับแล้วก็อัลมอนด์
อืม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 ค่ะ โอ้โหเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมูหวานว่าจะชวนคุณหนึ่งเข้าครัวไปเลยดีกว่านะคะโปรดติดตามกันในช่วงต่อไปได้เลยนะคะช่วงหมูหวานชวนคุกค่ะ
ครับผม
อ่ะเราจะมาทำส้มตำ
Sleepless
อ่า
กินเข้าไปแล้วนะปุ๊บ จะไม่หลับไม่นอน
โอ้ ทำไมล่ะคะท้องเสีย
เพราะไม่อยากกินอีก
อ๋อ อยากกินเองนะคะไม่ใช่ท้องเสียนะ
เพราะใจไม่เรียกร้องใจไม่เรียกร้องกินปุ๊บอยากอยากอีกอีกจานนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่านะคะ
ก็ความพิเศษของของส้มตำสูตรนี้นะครับก็คือเราจะใส่ กล้วยตากกับอัลมอนด์
อือหือ อือหือ
นะครับอันนี้คิดเอง
อืม
นะครับ เราก็ลองทำกินเองแล้วด้วย
อื
เราก็ไม่ได้หลงตัวเองว่ามันอร่อยแค่เรากินคนเดียว
ม เป็นส้มตำที่ประหลาดมากเลยนะคะไม่มีเส้นมะละกอค่ะ
อ้าวลืม <laughs> อยู่ในตู้
<laughs>
มาแล้วนะครับ
โอ้
ด้วยความที่ตอนนี้ก่อนที่ที่หวานจะมาแล้วก็
กลัวว่าเส้นจะไม่กรอบเลยไปแช่ตู้เย็นไว้อ่าแล้วก็เลยลืม
ใช่แล้วก็ไปแช่ตู้เย็น <laughs> ก็เลยลืมไปเลย
อ่า ก็มีเส้นมะละกอ
โอเค เส้นมะละกอนะครับแล้วก็คือสูตรพิเศษที่อย่างที่บอกก็คือกล้วยตากแล้วก็อัลมอนด์
อือหืออือหือ
นะครับกระเทียมนะครับกับพริก โอเค
แล้วก็โขลก
ขออนุญาตโขลก
ได้เลยโขลกไปเลย
เอาแบบชีวิตจริงป่ะ
เอาชีวิตจริงเลย
เพราะว่าตรงนี้มันมันไม่สะใจขอโขกโขก
อ่ะอ่ะได้ได้ได้
โขกแค่เฉพาะ
อันนี้ให้แหลก
เฉพาะกระชายเท่านั้นเอง
อ่ะ
ได้ละ
อ่ะชีวิตจริงต้องเป็นอย่างนี้นะคะ
ชีวิตจริงนะครับ
อ่ะ
ก็ใช้น้ำปลามันก็จะเป็นน้ำปลาอย่างดีเลยนะครับ
น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ ต้องเป็นน้ำตาลปี๊บนะฮะส้มตำเนี่ย
อืม ค่ะ
น้ำมะขามเปียกครับอ่าหั่นมะนาวให้ผมหน่อยครับผม
มะขามเปียก อ่ะหั่นมะนาวนะคะ ทั้งลูกเลยนะคะ
ครับผม
นี่
ขั้นตอนต่อไปแล้วก็หั่น
หั่นมะเขือเทศใช่ไหมคะ
มะเขือเทศครับ
ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่งครับ
นี่ ถ้าเป็นร้านส้มตำนี่เขาจะนี่เลยนะปาดตรงปากปากครกเลยนะคะ
ระหว่างนี้ผมก็จะแกะปู
อืม
ไปด้วย
ซึ่งอันนี้เป็นปูเค็มใช่ไหมคะ
ปูเค็มแล้วก็ก่อนนั้นเนี่ยคือเราก็มาต้มผ่านน้ำร้อนก่อน
อืมอันนี้ไปซื้อที่ตลาดหรือว่า
นะครับเนื่องจาก ซื้อที่ตลาดครับ
ยังไง
ในซูเปอร์ไม่มีก็ใช่ใส่ลงไปครับ
ใส่ลงไปเลยนะ
แล้วก็
โอเค
เอ่อดำดักกล้วย
อ่ะใส่กล้วยตากลงไป
ใส่กล้วยตาลลงไป
อันนี้เป็นกล้วยตากแบบเล็บมือนางใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ครับ
เล็กดีนะคะ
ครับนะเราละ
ถั่ว
โปะเข้าไปก่อนแล้วก็อย่าให้มันนั่นนิด
อันนี้พอบุบๆใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ใส่เส้น
เส้นมะละกอลงไป
ครับ
นะ
ก็ น้ำลายไหลใหญ่
หอมมากเลยอ่ะน้ำตาลปี๊บเวลามันไปโดนเข้ากับน้ำปลานะ
ครับ
กับพริกขี้หนูนะ
ใช่มันใช่เลย
เออใช่เลย
นะครับนี่ก็น่าได้ละ อืม จำท่าเข้ามา
อ่า ไม่มีการควงสากใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่า
<laughs> อะไรก็
บ้านเรายังใหม่อยู่เดี๋ยวมันจะเสียหายนะคะ
ใช่ครับต่อไปก็ ใส่จานเลย
โอ้โหน่ากินนะ
น่ากินป่ะ น่ากินเนาะ
น่ากินมาก
สีมันใช่มากเลยอ่ะ
ๆน้ำลายไหล
มันดูดีอ่ะดูดีแล้วก็
น้ำลายไหลเยอะ
นะครับ
อ่า
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ เอาอัลมอนด์เนี่ยโรย
นี่ อัลมอนด์โรยลงไป
มันจะได้ความแบบหวานมัน
อือหือ
ถือว่าเป็นอัน
ไฮโซมากๆเพราะว่าแทนที่เราจะใส่ถั่วลิสงคั่วเหมือนทั่วไป
เสร็จแล้ว ใช่
เราก็ใช้อัลมอนด์แทน
ใช่ครับ
อือหือดิฉันคิดว่าดิฉันจะชิมเลยดีไหม
อ้าวดีครับ
แต่ว่าก่อนจะชิมเนี่ยก็ต้องหมูหวานต้องขอขอบคุณคุณหนึ่งมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับยินดีครับ
ที่โอ้โหอุตส่าห์ทำส้มตำสลิปเลตให้ทานนะคะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่าด้วยอีกต่างหาก
ถ้านอนไม่หลับก็โทรบอกได้
<laughs> แล้วก็สุดท้ายนี้คุณหนึ่งมีอะไรจะฝากป่ะคะ
ตอนนี้ก็ฝากผลงานดีกว่านะครับก็
อือฮึ
ผลงาน เพลงประกอบละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนนี้นะครับโดยเฉพาะเพลงเพลงยอม
อื
นะเพราะว่าเพลงยอมเนี่ยก็ต้องแต่งเองแล้วร้องเองด้วยนะครับไงชื่นชอบเพลงนี้ก็
ม อืม
ดาวน์โหลดได้
อือฮึ
นะครับแล้วก็หรือซื้อซีดีตอนนี้ก็วางแผงแล้วครับ
อืมนะคะยอมไม่ยอมก็ต้องยอมไว้ก่อนนะคะเพราะว่าหมูหวานเนี่ยจะกินส้มตำของเขาตอนนี้ค่ะ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณคุณหนึ่งมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืมต้องกินโดนกล้วยด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ต้องกินนวลกล้วยด้วย
ไม่น่าเชื่อเลยความหวานของกล้วยนี่มันเข้าเป็นนวลเนียกับส้มตำได้ดีมาก อือหือ
แล้วก็ความมันของอัลมอนด์นะมันก็จะทำให้แบบ
คิดได้ยังไงเนี่ย
อร่อยอ่ะ